คอมโบเคด้วยในดอกนี้เต็มกราฟสวยงามค่ะ6,912 บาทนะพี่พี่นะโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตเลยดอกนี้จบจบเจ้าไม่เล้าหรือบอกเลยพร้อมถอดนะแม่นะสวยงามค่ะสาวถ้ำวันนี้แนะนำเลย สาวถ้ำวันนี้สุดยอดสุดปังค่ะแม่จ๋าเงินรางวัล super mega กันแล้วจ้า เอามาไปกันต่อนะจ๊ะพี่พี่จ๋าดูซีบวกมาโอ้โห6,938 บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัสพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาอยู่กับน้องมิวมิวของเรานั่นเองนะคะเอาวันนี้จะพาพี่ๆทุกคนมาตะลุยน้องสาวถ้ำสาวใจกันดีกว่าจ้ะจัดทุนมาที่ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋ามาขออนุญาตใส่ bet 2 บาทล้างเกลือกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ10 รอบนะยังไม่เปิดเทอร์โบนะจ๊ะพี่ๆจ๋าคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อนๆของ FC ของน้องมิวมิวเท่านั้นนะคะ คนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำให้ทำตามจ้านะจ๊ะ เอามาวันนี้มาเกมในตำนานนะคะ สาวถ้ำของเรานั่นเองนะพี่ๆจ๋าจัดทุน 2,000 บาทด้วยแม่เด้อสวยงามค่ะดอกนี้น้องเขียวของเรานะคะโอ้โหวันนี้จะมี combo สวยๆมาให้รับชมกันหรือเปล่าเอ้า scatter free game จะเข้าหรือเปล่าพี่ๆจ๋ามา3ตัวยังไม่เข้านะจ๊ะยังไม่เห็นเลยนะอะโอกาสรอบที่2จ้า free game จะมาหรือไม่มาพี่จ๋ายังไม่มานะ เดี๋ยวค่อยมา bet เยอะๆก็ได้นี้ bet 2 บาทอยู่อุ้ย combo ดอกนี้สวยงามค่ะ432 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋า combo นะชมพูเนาะออกสีชมพูแดงๆนิดนึงนะจ๊ะพี่จ๋าเงินรางวัลก้อนโตก้อนแรกของเรานะคะสำหรับ bet ล้างเกลือโอ้โหสวยงามจ้ะดอกนี้ เงินรางวัล mega กันแล้วพี่ๆจ๋า super mega เมกใจกันแล้วจะไม่แพ้กันนะแม่นะ สวยงามค่ะบวกมา 438 บาท 70 สตางค์จ้าล้างเกลือฉ่ำๆนะพี่จ๋ามา bet 2 บาทหมดรอบแล้วนะคะมาขออนุญาตหลังจากจบรอบนี้ขออนุญาตขยับ bet เลยแล้วกันนะแม่นะน้ำเงินไว้ยังไงลูกแม่ น้ำเงินไว้ยังไงลูกแม่สัญลักษณ์วายเอา นี่ไงมาแล้วดอกนี้น้ำเงินมาจ้ะ30 บาทป้านไหลกันรัวๆนะก้อนโตรอบที่2กันแล้วจ้ะพี่ๆจ๋ามาขออนุญาตใส่ bet 20 บาทกันกลับไปเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าลิ้นพันกันอีกหนึ่งแมตช์นะ พี่ๆอยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะเกมใหม่เกมเก่ามีหมดทุกเกมจ้ะอยากลุยไหนบอกแค่บอกมาขออนุญาตเล่น bet 20 บาท50 รอบนะคะ auto เดี๋ยวลืมเปิดเทอร์โบจ้ะ ค่ะแต่ฝอยนะพี่นะลืมเปิดเทอร์โบเลยสวยงามดอกนี้เต็มกราบจะ228 บาทนะสัญลักษณ์ Y มา2ตัวพร้อม K ด้วยสวยๆดอกนี้576จับบาติโท เอาเรื่องเฉยเลยสัญลักษณ์ Y มา2ตัวสวยๆเอ้าไหลกันยาวๆดอกนี้บวกฉ่ำนะบอกเลย สาวทำวันนี้บวกฉ่ำจะพี่จ๋ามาดูกันซิวันนี้จะได้กำไรเท่าไหร่แต่คาดว่าจะกำไรอยู่ใช่ไหม เงินรางวัล mega จ้าโอ้โหก้อนโตเลยจ้าดอกนี้ super mega ค่ะ 1,031 บาทไม่มีสตังค์จ้ะพี่จ๋ามีสติกันด้วยเด้อแค่นั้นแหละโอเคปะ bet 20 บาทกับอีก44รอบที่เหลือจ้าวันนี้สาวทำสาวใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวด้วยเด้อเคด้วยไว้ยังไงว้าย combo K ด้วยแน่ดอกนี้เต็มกราฟสวยงามก็ 6,912 บาทนะพี่ๆนะโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตเลยดอกนี้จบเจ้าไม่เล้าหรือบอกเลยพร้อมถอดนะแม่นะสวยงามค่ะสาวถ้ำวันนี้แนะนำเลย สาวถ้ำวันนี้สุดยอดสุดปังจ้ะแม่จ๋าเงินรางวัล super mega กันแล้วจ้า เอามาไปกันต่อนะจ๊ะพี่จ๋าดูซีบวกมาโอ้โห 6,938 บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะจอดบอกเลยเอาอยู่นะจ๊ะพี่จ๋ามา bet 20 บาทอีก40กว่ารอบนะคะตอนนี้ขึ้นหลักหมื่นจ้ะแม่จ๋าไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะบอกเลยแค่นั้นแหละ อามาสาวถ้ำเป็นไงจ๊ะ สวยงามค่ะน้องเอของเรา96 บาทจ้ะแม่จ๋าสัญลักษณ์ Y อีกหนึ่งตัวจ้ะบวกมา ฉ่ำๆนะจ๊ะสาวถ้ำวันนี้แนะนำเลยลุยสาวถ้ำอย่างเดียวพี่จ๋าไม่ต้องทำอะไรแล้ว ดมยาดมหนึ่งแมตช์นะแม่นะ มา bet 20ค่ะเหลืออีก20กว่ารอบนะจ๊ะพี่จ๋า เริ่มมาหรือยังสาวถ้ำเคด้วยดอกนี้32 บาทสวยงามนะแม่นะสัญลักษณ์ Y นะคะโอ้โห free game เข้ารัวๆจ้าแต่ไม่เข้าพร้อมกันแค่นั้นโอ้โหหน้าทองมาไม่แตก free game เข้ารัวๆจ้าแต่ไม่เข้าพร้อมกันงงไหมหน้าทองมาบวกมา60 บาทจ้ะสัญลักษณ์ Y 2ตัวอยู่ข้างบนนะพี่ๆนะสังเกตดูนะมามีโอกาส combo น้ำเงินนะพี่ๆนะไม่มีค่ะหายแล้ว น้ำเงินมาสวยๆเต็มกราฟนะคะบนล่างแต่ว่าไม่มี combo นะอะบวก212 บาทจ้ะ เอา free game มายังไง free game มาแล้วเหมือนเดิมพี่จ๋าเคด้วยของเราไม่แพ้กันบวกมา24 บาทนะพี่จ๋า bet 20 บาทเลยอีก3รอบที่เหลือขออนุญาตขยับ bet เลยแล้วกันนะคะมาน้องใส่สัก bet 50 บาทแล้วกันอุ้ยหรือว่าจะเยอะไปเดี๋ยวจะไม่ได้กำไรนะพี่นะเอ้ยเราต้องคิดก่อนมาขออนุญาตใส่ไป30 บาทดีกว่าค่ะ30 รอบแล้วกันนะคะพร้อมเปิด auto แล้วก็เทอร์โบกันเลยแล้วกันเนาะพี่จ๋าสวยงามจ้ะ สัญลักษณ์ Y บวกมา72 บาทจ้ะพี่จ๋า ไปกันเรื่อยๆแหละกันยาวๆนะคะตอนนี้ขยับเป็น bet 30 บาทแล้วนะพี่นะช่วงนี้มีเกมไหนมาแรงแตกดีสามารถคอมเมนต์บอกน้องได้นะคะเดี๋ยวไปจัดนะพี่นะเดี๋ยวไปจัดเองนะแม่นะไม่ต้องบอกใครทั้งนั้นแหละ อะ342 บาทไหลต่อไหมคะสัญลักษณ์ Y ข้างบนยังไม่ไหลต่อนะแม่นะไม่เป็นไรไม่ไหลก็ช่างมันเถอะ พูดไปพูดมาเริ่มเจ็บคอจ้ะ <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากแม่จ๋าดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อพี่เด้อ เริ่มเกลือแล้วแหละรู้สึกว่าเริ่มเกลือแล้วแหละอะ น่าจะได้หมื่นนะวันนี้น่าจะหลักหมื่นไม่มีคอมโบใหญ่ๆมาเลยงงมาก เอาโอเคด้วยไหลมาจ้ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ bet 30 บาทของเรานะจ๊ะพี่ๆจ๋าหลุดจาก 10,000 แล้วแม่ เอาไปกันต่อไหมหรือว่าพอแค่นี้มาขออนุญาตพอแค่นี้แล้วกันนะคะสำหรับสาวถ้ำของเรานะจัดทุนมาที่ 2,000 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋าได้กำไรมา 9,800 บาทกำไร 789 แล้วกำไร 7,000 กว่าบาทนะพี่ๆนะโอ้โหสวยงามนะใช้เวลาไม่นานกำไรขนาดนี้นะแม่นะทำได้ไงก่อนสาวถ้ำสาวใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวมิวกันด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะให้เล่นเกมอะไรให้ดูให้ชมนะจ๊ะสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะพี่นาเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย